ฟังก็เกี่ยวกับเรื่องใบประเมินนะลูก และก็ข้อสอบ หนูต้องแยกให้ออกนะครับ ระหว่างใบประเมินเนี่ยก็คือใบงานนะครับ ที่หนูต้องทำทุกวิชาเช่นกันนะครับ ส่วนข้อสอบก็คือข้อสอบกลางภาค ซึ่งเราได้สอบไปแล้วนะครับ แล้วก็นำส่งแล้ว และรอบ2เนี่ยที่เราจะมาเนี่ยครับที่นัดหมายเรามาเนี่ยครับเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยจะเป็นใบประเมินครั้งที่2นะครับ ซึ่งเราต้องส่งนะครับ มีประเมินรอบ1รอบ2ข้อสอบกลางภาค และก็ปลายภาค 4 อย่างนี้นะครับ หนูต้องครบเนาะ นี่ครับที่เน้นมี 4 อย่างเนาะที่ครูฟังจากคุณครูทุกท่านที่ต้องการคะแนน 4 ช่องนี้นะครับ 4 ช่องนี้เดี๋ยวขึ้นสไลด์ให้แป๊บหนึ่งก็ได้ คนไหนที่อยู่เดี๋ยวรบกวนฟังนิดนึงนะครับ ขอเวลาไม่นานนะครับ ขอเวลาไม่นานเนาะอยู่ฟังนิดเดียว นิดเดียวนะครับ ใครจะจดก็ได้หรือไม่จดก็ได้นะครับเดี๋ยวขึ้นสไลด์ให้แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้มันคือประโยชน์และหน้าที่ของเราที่เราต้องทำนะครับ
แคปได้ไหมคะ
แคปได้นะครับ เพื่อเราจะได้เป็นแนวทางเดียวกันทั้ง3ห้องเลยนั่นแหละ ไม่จำเป็นต้องห้องครูเทพนะครับ ซึ่งครูเขาก็บอกว่า 41 42 43 นั่นแหละ ถ้าคนไหนครบแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ 4 อย่างนี้นะครับที่เราต้องมีนะครับ ตอนนี้เราผ่านมาแค่ครึ่งทางก็คือ3อย่าง 3 อย่างที่ต้องส่งหัวข้อ 3 อย่าง
เอาคุณครูครับคุณครูครับเพื่อนหายไปไหนกันหมดแล้วอะครับ
ที่ ต้อง ไม่เป็นไรครับ ถ้าใครคิดว่าตัวเองมีความรับผิดชอบพอและไม่ฟังหรือโอเครู้เรื่องทุกอย่างที่สั่งแล้วนะครับ
แล้วก็ไม่ต้องไปถามเพื่อนที่หลังด้วย
เนาะก็ไม่เป็นไรไม่ได้ว่านะครับ 3 อย่างที่ต้องส่งนะครับ
หนึ่งใบงานใช่ไหมครับคุณครู
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับเนาะจะอธิบายให้ฟังทีเดียว ใครจะจดก็ได้ไม่จดก็ได้ อันที่1เลย ใบประเมิน ครั้งที่1ก็คือที่เรารับไปแล้วครับ
อันนี้จดใส่ในไหนนะคะ
ในการบ้านก็ได้นะครับ 2นะครับ เป็นข้อสอบกลางภาค ซึ่งเราได้สอบไปแล้วและนำส่งถูกต้องไหมครับ ซึ่งครูก็ลงคะแนนให้แล้ว ข้อสอบกลางภาค
ดูแล้วยาย
อันที่3ที่เราจะต้องรับภายในวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็คือใบประเมิน
เดี๋ยวไป
ใบประเมิน ครั้งที่ 2 และ อีกหนึ่งอย่างที่เราต้องทำก็คือสอบ ปลายภาค ซึ่งยังไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยวครูจะทำตัวสีแดงไว้ ข้อสอบปลายภาค ซึ่ง 4 ช่องนี้เนี่ย มันจะสามารถวัด ประเมินเราได้ไม่ 100% แต่ขอให้มี 4 ช่องนี้ก่อนนะครับ
คุณครูครับ แต่คุณครูเขียนเป็นสามอย่างที่ต้องส่งอะครับ
อันที่ 4 มันยังมาไม่ถึงไง ก็คือพูดล่วงหน้าก่อน แต่ 3 อย่างนี้เดี๋ยวจะทำตัวสีแดงไว้ให้ ที่มันสำคัญ
อ๋อ
ที่มันสำคัญ
ครูครับเมื่อกี้ผมเห็นคนปั่นจักรยานครับ
นี่นะครับ 3 อย่างที่ครูทำตัวสีแดงไว้ 3 อย่างที่ต้องส่ง ส่วนอันที่ 4 ข้อสอบปลายภาคเนี่ย คาดว่าจะเป็นประมาณต้นเดือนหน้าหรือสิ้นเดือนนี้ก็คือเดือนกันยานะครับ ที่เราต้องมีการทำข้อสอบเหมือนที่เราสอบกลางภาคมาแล้ว ซึ่งถ้าผู้ปกครองคนไหนหรือว่าเราครับแจ้งผู้ปกครองแล้วว่า ถ้าเกิดทางโรงเรียนมีการประกาศเนี่ย รับใบประเมินครั้งที่ 1 หนูมาตรงเวลาปุ๊บ แล้วก็ส่งตามกำหนดจะไม่มีปัญหา จะมีปัญหาในกรณีที่ อยู่ต่างจังหวัดหรือกักตัวหรือแบบไม่ได้เอาใบงานนะครับ หรือให้ส่งไฟล์ไปให้ ทีนี้หนูปริ้นออกมาแล้วถูกต้องไหมครับ แล้วหนูไม่นำส่งมาที่โรงเรียน เราก็ไม่สามารถที่จะกรอกคะแนนได้ นะครับ เพราะฉะนั้นมีหลายช่องทางใช่ไหม ให้ส่งไปรษณีย์ไปให้ ให้มารับเอง หรือให้ส่งเป็นไฟล์ PDF ให้เราไปปริ้นเอง แล้วก็ส่งไปรษณีย์มาให้โรงเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีในส่วนนี้ที่หายไปเนาะ เท่าที่ครูสังเกตคือบางคนอาจจะเข้าใจผิด หรือบางคนอาจจะหลงจะลืมนะ ผู้ปกครองอาจจะ ไม่มีเวลาหรือลืมตกหล่นตรงไหนเราก็แจ้งผู้ปกครองได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคะแนน 4 ช่องนี้ที่ครูจะ บอกเนี่ย แต่ตอนนี้เอา 3 อย่างที่ต้องส่ง นะครับ แต่ 2 อย่างแรก ประเมิน 1 กับกลางภาคเนี่ยมันผ่านไปแล้วถูกต้องไหมครับ ถ้าใครติดตามก็คือเราส่งครบหมดแล้วเนาะ เข้าใจ ใบประเมินรอบ2เนี่ยที่จะมารับเนี่ยเสาร์อาทิตย์นี้ แล้วเราก็ส่งอีกอาทิตย์ถัดไปนะครับ มันก็
หนึ่งยะ
ใช่ครับ มันก็จะเป็นแนวทางเดียวกันปุ๊บ เวลาครูเขามาตรวจลงคะแนนปุ๊บ ก็จะ ช่องนี้ใบประเมินช่องนี้กลางภาค ช่องนี้ประเมินครั้ง2ช่องต่อไปการเข้าเรียน การส่งงานอย่างที่มีไลน์ทุกคนเนาะ ผู้ปกครองก็มีไลน์คุณครู คุณครูก็มีไลน์เด็ก เราก็ส่งมา ถ้าคนไหนส่งมาไลน์ครู ครูจะจำได้ ครูก็จะติ๊กให้นะครับ เพราะว่าครูจะบันทึกเป็นชื่อเล่นเรา น่าจะจำได้แล้ว 41 นะครับ แต่ห้องอื่นก็ ยังจำไม่ได้ก็ต้องถามครูประจำชั้น แต่ 41 ไม่มีปัญหานะครับ น่าจะจำได้หมดแล้ว นะครับ ชื่อเล่นแล้วก็ชื่อจริง ก็จะพยายามจำให้ได้ทุกคน ก็พยายามส่งไลน์มาบ่อยๆ มันเด้งขึ้นจำหน้าเราได้ โปรไฟล์พยายามมาเป็น รูปภาพเรานะครับ เวลาเห็นครูจะได้จำได้ อ๋อ คนนี้ ชื่อสุพนัทคนนี้ชื่อกฤษณัทอะไรอย่างเงี้ยครับ จะได้จำได้ แต่ถ้าเราเป็นโปรไฟล์ตัวการ์ตูนมาบางที อาจจะจำไม่ค่อยได้เนาะ ถ้าใครเป็นรูปโปรไฟล์ตัวเองเลย เวลาเห็นเราก็จะได้จำกันได้นะครับ อันนี้คือฝากไว้
ครูครับแต่ผมเขียนชื่อลงไปในแชทให้คุณครูแล้วคุณครูก็จะรู้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นั่นแหละ แล้วครูก็จะจำ แต่ถ้าจะให้ดีต้องเป็นรูปโปรไฟล์เรา นั่นแหละ ไม่ต้องไปอายนะครับ เรารูปที่แท้จริงเรา เวลาให้คะแนนครูก็จะเห็น อ๋อ นี่เป็นรูปภูมิ อันนี้ภัคพร อันนี้อินดี้ เห็นไหม มันก็จะจำกันได้หมด เห็นไหมครับ มันก็จะเกิดการจำอัตโนมัติ มันเด้งขึ้นมาทุกวัน ทุกวัน ก็จะเห็น ครูตอบกลับไปแล้วก็จะรู้ว่าคุณครูคนนี้ อ๋อ สอนวิชานี้ คุณครูคนนี้สอนอีกวิชาหนึ่ง เราสามารถขอ ID Line ครูเขาได้เนาะ บอกว่าถ้าเกิดผมจะส่งงานส่วนตัวเนื่องจากตอนนี้มันสถานการณ์แบบ ไม่ค่อยได้เจอหน้ากัน ผมจะถ่ายรูปส่ง จะได้ มีหลักฐานว่าเราทำงานจริง บางคนไม่เคยส่งเลย อาจจะทำเสร็จหรือไม่ทำ อันนี้มันก็ไม่สามารถที่จะ สรุปได้นะครับ เพราะเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะ เพราะนั้นอย่าลืม ใบประเมินรอบ2นะครับ ที่ต้องมารับ และก็อีกเรื่องหนึ่งก็เงิน 2,000 นะครับ อันนี้ก็แจ้งทางธุรการได้เลยเนาะ ก็โทรติดต่อเลยว่าคิววันนี้ว่าง ช่วงไหนเช้าหรือบ่ายนะครับ เอกสารต้องเตรียมอะไรบ้าง บัตรประชาชน สำเนา หรือใบรับรองที่เรากรอกไปนะครับ ที่จะต้องนำยื่นธุรการ เราต้องถามรายละเอียดให้ดีเนาะ แจ้งคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเที่ยวเนาะ อันนี้ฝากไว้ มีใครสงสัยตรงไหนอีกไหม เกี่ยวกับใบประเมินใบงานหรือข้อสอบ หรือใครแยกไม่ออกเลยว่าข้อสอบกับใบประเมินเป็นยังไง มันจะมีหัวข้อนะครับ เรา ได้หัวข้อมาเราต้องอ่านคำสั่งก่อน มันจะขึ้นเลยว่าแบบประเมินครั้งที่1รายวิชาสุขศึกษา แต่ถ้าเป็นข้อสอบกลางภาคมันก็จะขึ้นว่าข้อสอบกลางภาคเรียนที่ 1/64 วิชา เราต้องอ่านหัวข้อก่อนนะครับ ไม่งั้นมันตีกัน บางคนก็ไม่รู้ว่าผมส่งประเมินหรือส่งข้อสอบเนาะ เพราะว่า มันจะงงถ้าเราไม่อ่าน keyword มัน มีใครจะแนะนำเพิ่มเติมอะไรอีกไหมครับ สอบถามอะไรอีก มีอะไรจะพูดกับเพื่อนให้ฟังแนะนำได้
ครูเทพครับก็คือไอแบบประเมินนี่ก็คือส่งอาทิตย์หน้าใช่ไหมครับ
ครับ วันนี้วันที่7ใช่ไหมครับ 8 9 10 เราไปรับ 11 12 ใช่ไหมครับ ตามปฏิทินเนาะ
อ๋อผมไปรับเมื่อวานแล้วครับเพราะ
อ๋อ
ผมรอเดี๋ยวผมจะไม่เสร็จครับ
โอเค เราก็ทำเสร็จแล้วก็ไปส่งไว้ที่โรงเรียนเหมือนเดิมก็ได้ครับ ส่งก่อนได้นะครับ แต่อย่าส่งหลังเนาะ กำหนดการมันก็ส่ง 18 19 ก็จะประมาณกลางเดือนพอดีเนาะ ก็คือมารับอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ส่งอาทิตย์ถัดไปนั่นแหละ นะครับ ถ้าคนไหน อาจจะ ฟังแล้วมันลืมเราไปดูในเพจโรงเรียนได้ มีเพจโรงเรียนนะครับโรงเรียนเรามีเพจนะหนูรู้ไหมครับ น่าจะรู้ นั่นแหละเราเข้า
รู้ครับ
ไปส่องเพจหน่อย เนาะไปส่องเข้าไปว่ามีการเคลื่อนไหวเขาให้รับใบงานให้ทำอะไรบ้างเราก็สามารถ เอามากระจายข่าวให้เพื่อนได้ว่าอุ้ยประกาศทางเพจนี่ให้เราไปใบงานนะเนี่ยบางทีเพื่อนไม่ได้เข้ามาเรียนหรือไม่ได้เข้าห้องเรียนไม่ได้ดูวิดีโออะไรเนี้ย มันก็จะกระจายข่าวได้ง่ายนะครับอันนี้ฝากไว้
ครูคะหนูไปแล้วนะคะหนูต้องรีบไปทำธุระ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะนะครับก็นั่นแหละฝาก
ครูคะ ค่ะ
สวัสดีครับฝากไว้แค่นี้แหละ
ผีเข้าห้องเหมือนเดิม
นะครับฝากไว้เพื่อจะได้ ไม่ต้องมาตามย้อนหลังถ้าเกิดเราเรียนไปนะครับจนถึงตุลามันหมดเทอมหนึ่งพอดีใช่ไหม ทีนี้ช่องคะแนนตรงนี้ครับเนี่ยสมุดเล่มนี้เนี่ยมันใบกรอกคะแนนแล้วถ้ามันไม่มีสักช่องเนี่ย ไม่รู้จะไปตามคะแนนที่ไหน เพราะนั้นเราส่งมาเลย4อย่างเนี่ยอย่างน้อยส่งมา4อย่างนี้ ก็มีคะแนนเกือบ50-60 คะแนนแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นพวกชิ้นงานอีกที่ครูเขาให้ เราส่ง หรือสั่งงานเหมือนครูสอนน้องป.2 ที่ให้ประดิษฐ์ของเล่น น้องเขาก็เอามาโชว์หน้ากล้องก็ติ๊กชื่อติ๊กชื่อไปหรือคนไหนบอกว่าขอส่งย้อนหลังเขาก็ถ่ายรูปมานะครับอันนั้นก็จะเป็นคะแนน แต่ของเรายังไม่ได้สั่งไปนะครับคงไม่ยากหรอก คงจะให้ไปดูพวกกีฬา อะไรครับที่เขาแข่งขันตอนนี้ติดตามหน่อยกีฬา
พาราลิมปิกเกม
ใครไม่ชอบเล่นกีฬาก็นั่นแหละดูไปหน่อย ไม่จำเป็นต้องเล่นเป็นนะบอกหลายครั้งแล้วนะครับคือขอความชอบคือไปดูบ้าง นะว่าเขาทำอะไรกันอยู่กีฬาถ้าเป็นวิชา
ผมชอบ
สังคมก็ดูเกี่ยวกับความรู้ รอบตัวปัจจุบันเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรบ้างแล้วก็ต้องอัปเดตนะครับ เนาะ ถ้าเราเรียนสังคมครูรังสรรค์น่าจะถามนะวันนี้มีเหตุการณ์อะไร มีข่าวอะไรเห็นไหมครับเราก็จะมาเล่าสู่กันฟัง ถ้าเกิดสุขศึกษาพละเนี่ยก็อาจจะถามว่ากีฬาเนี่ยมันมีการแข่งขันอะไรบ้าง ถ้าเกิด
ถ้าไปโรงเรียนตอนเที่ยงครูรังสรรค์ชอบถามว่าวันนี้มีข่าวอะไรใครได้ดูบ้าง
น่าเห็นไหมครับถ้าใครสังเกตคุณรังสรรค์ก็จะถามว่าวันนี้มีเหตุการณ์อะไรไฟไหม้หรือเปล่าน้ำท่วม หรือยังไงเห็นไหมครับถ้าเรามีข้อมูลปุ๊บเราก็ ตอบได้ทีนี้เราก็เป็นไงครับเพื่อนก็จะมองเฮ้ยทำไมเพื่อนคนนี้รู้ เพราะว่าเขาติดตามข่าวนะครับ โอเค
ครูคะหนูขอออกก่อนหนูขอออกก่อนนะคะพ่อหนูต้องไปรับของค่ะ
ได้ โอเคครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับมีใครจะสอบถามอะไรอีกไหม
ไปค่ะ บ๊ายบายพี่ค่ะ
โอเคนะครับ ครูแป๋วมาหรือยังครูแป๋วไม่อยู่ใช่ไหมครับเห็นครูแป๋วว่าจะมาคุยแวบมาคุยกับเรา น่าจะไม่มาเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าครูแป๋วอยากจะ รู้จักเด็กใหม่ 4/3 เนาะก็คือ ครูแป๋วมาประจำชั้น 4/3 ก็ห้องภูมิหรือเปล่าลูกใช่ไหม
เรื่องข่าวครับ
ไม่เห็นภูมินานแล้วเนี่ยเพิ่งเข้ามาเรียนหรือเข้ามาเรียนทุกวันปกติออกไปแล้ว
ก็เรียนทุกวันครับแต่เพิ่งได้ซ่อมในคอมครับ
หรอโอ้มีน่าเลยเห็นสุดหล่อเลยปกติจะไม่ค่อยเห็น 4/3 มีแต่ 4/1 แล้วก็ 4/2 ส่วนมาก 41 นะครับอยู่ครบหมดเลยโอ้โห 100% เลยเนี่ยกลมบึกเลยใช่ไหมครับเหมือนกับซาลาเปาเลยหน้าแต่ละคน กินอิ่มนอนหลับ มีใครอีก ติ๊กตอกติ๊กตอกน้ำก็อยู่นะวิภาวี และมันมีใครนะที่ยังไม่ส่งอีก ซีรู้สึกว่าจะหายไปเลยนะครับซียังอยู่เนาะวลิศลา
เขาเรียนแบบย้อนหลังอะครู
อ๋อเรียนย้อนหลังแต่
โอ้ครูวันนี้ติดเชื้อโอ้โห
ยอดผู้ติดเชื้ออัปเดตหน่อยอ้าวเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยครับเรา
13,821ครับ
เสียชีวิตเท่าไหร่ครับ
241ครับ
โอ้รักษาหายกี่คน
ตื่นไม่ทันครับ
<laughs> ตื่นไม่ทัน
ใช่ค่ะตื่นไม่ทัน
โอเคเราต้องอัปเดตนะครับเนาะมาเล่าสู่กันฟังนี่แหละเพื่อนก็จะได้รู้ ศิวกรมีงานค้างไหมครับอ้าวไปแล้วศิวกรไปยัง
อ๋อ
มีงานค้างไหมลูก
ไม่อะ
ไม่มีเนาะ มีใครติดขัดตรงไหนว่าจะสอบถามอะไรไหมครับถามได้
โอ้รักษาหายเยอะเนาะ
ส่วนเรื่องไซส์เสื้อใช่ไหมครับที่สอบถามไปแล้วก็ มีบางส่วนที่ตอบกลับมาครูก็ลงข้อมูลให้แล้วว่าหมวกเราวัดรอบศีรษะเนี่ยกี่เซนก็ตอบมาแล้วนะครับคนที่ยังไม่ตอบก็ยังส่งไลน์มาได้เนาะครูก็จะแจ้ง ไปที่ฝ่ายธุรการ
อ๋อครูครับผมรู้แล้วหายเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ โอ้ก็ครึ่งต่อครึ่งเนาะก็คือแลกหมัดกันแหละ
16,737ครับ
ติดเชื้อ 13,000 หายกลับบ้านก็หมื่นกว่าก็นั่นแหละเอาอีกไม่นานนะครับ น่าจะผ่านไปได้ นะครับไซส์เสื้อ ก็ยึดตามไซส์นักเรียนเราครับ42 43หรือ38ดูข้างหลังเราถ้าเรา รู้สึกว่าเราแบบ อ้วนขึ้นก็เพิ่มสัก2ไอ้นี่ก็ได้2ไซส์อย่างเช่นเราใส่40ก็ตีไป42 44ก็ได้ถ้าน้ำหนักตัวเราขึ้นใช่ไหมครับ บางคนผู้ปกครองมาสอบถามว่าน้องอ้วนมากนะครับครูเทพ คุณแม่คิดแล้วน้องคงใส่ไม่ได้ไซส์เดิม38อะไรเงี้ยเราก็ตีขึ้นไปสัก40 42ก็ได้
ไม่ครับครูกางเกงนักเรียนอ่ะผมมาใส่ไม่ได้แต่ผมก็เลยให้เขาไปแก้ออกเพราะว่าตอนนั้นผมให้เขาแก้เข้าเพราะว่าตอนนั้นผมใส่ไม่ได้มันหลวม
อ๋อก็คือแปลออกตอนนั้นเรามันเราตัวเล็กตอนนี้เราอ้วนขึ้น
ตอนนั้นผมก็เลยเอาให้มันคับขึ้นแล้วตอนนี้ผมใส่ไม่ได้ผมก็เลยเอาออกให้มันพอดีเหมือนเดิม
ขยายออก ได้ครับนั่นแหละ
ทำไมหนูใส่ไซส์เดียวกับคนอ้วนนะครูในห้องเรา ไม่โต
หุ่ นเหมือนกันเลยนะครับตอนนี้ เสื้อน็อตเขาจะให้ใส่วันที่ 21 นะครับ ก็คือวันสันติภาพไม่รู้จะทันหรือเปล่า
ครูครับผมงงมากเลยกันตั้ง50กว่าเลยเหรอครับ
อะไรนะลูก
กันนะครับไซส์อะตั้ง50 กว่าเลยเหรอครับ
เออเห็นคุณแม่เขาชื่อจริงชื่ออะไรนะกันอ่ะ คุ้นๆอยู่หน้า
กิตทัศน์
กิตทัศน์
เออใช่
ค่ะ
คุณแม่เขาโทรมาคุยว่าน้องแบบ โอ้
ถ้าครูไม่รู้ครูก็ไปดูในใบที่หนูส่งให้อะครูหนูเรียงชื่อเพื่อนไว้หมดเลย
อ้วนมากคุณครูเขาบอก ใช่ คุณแม่เขาส่งไลน์มาอีกทีนึงว่าน้องอ้วนมากคือไม่ได้ออกกำลังกาย ก็เรานั่งเรียนเนี่ย5-6 เดือนได้ไหม อันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 17แล้ว
ครับ คุณครูครับ
ครับ
ก็เกือบปีแล้วครู
ไซส์ 38เพิ่มไม่ลดครับ
กี่เดือนนะ อะไรนะลูก
ผม 38ไม่เพิ่มไม่ลดครับ
อ๋อ หนูต้องแจ้งครูชัด เอ้ย ครูแป๋วใช่ไหม ห้องครูประจำชั้น
เออใช่ใช่
ได้ครับ ต้องแจ้งครูแป๋ว
เมื่อวานฉีดวัคซีนไป7 ล้าน โอ้โห
เพราะว่า
โอ้ นี่เป็นนักข่าวเลยไหมรายงานทุกอย่างเลยว่าเกิดอะไรขึ้นมั่ง
22,377 โดส โอ้อะไรทุกอย่างเลย
น้ำหนักเรามันเพิ่มขึ้น เพราะเรานั่งเรียนเนี้ย สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 17
นั่งกินนอนนั่งกินนอน
โอ้17คาบ17อาทิตย์ เดือนหนึ่งมีกี่สัปดาห์ครับ
เออ
4ครับ
สี่
หนูลองไล่ไป17คาบกี่เดือน
นั่งกินนอนนั่งกินนอนเหี้ย
4 เดือนกับอีก1 อาทิตย์ค่ะ
ก็ไม่รู้อะครู
โอ้โห เก่งมาก มีคนบอกว่า4เดือนกับอีกอะไรนะ1อาทิตย์ เห็นไหมครับ17สัปดาห์ นี่แล้วนั่งจ้องคอมหมดเนี่ย บางคน
นั่งกินนอนนั่งกินนอน
ทรงผมอย่างกับ โอ้โห ไม่ตัดเลย ร้านตัดผมไม่เปิดใช่ไหม เป็น
อ๋อครูครับ
มันเปิดแล้วครูมาทยอยเปิดแล้ว
เขาเปิดแล้วครับครูเปิดแล้ว
เปิดแต่ไม่อยากตัดครับ
แม่เปิดแต่ไม่อยากตัด
ครูครับผมอยากไปตัดไอออกให้หมดเลยผมรู้สึกรำคาญมันมากเลย
โกนหัวไปเลย
ผมรำคาญมันมากเลย
<laughs> นะครับก็ ดูแลให้ดีนะครับ ผมยาวก็สระให้เรียบร้อย โห ไบเบิลทำไมผอมจัง ไบเบิลเปิดกล้องหน่อยไบเบิล
ช่วงนี้เขาเล่นแต่ Free Fire ครับเขาไม่ทำอะไรเลย
โอ้ยผอมมากดูดิคอยาวเลยไบเบิล
ผมไม่ค่อยไม่เพิ่มไม่ลดครับ ผมก็แบบนั่งชิวๆกินธรรมดาครับไม่ได้กินแบบกินเยอะ
นี่ นี่ นั่งกินชิวๆ
ผมก็แบบยังไงอ่ะ
คือผมเรียนออนไลน์อ่ะผมสามารถกิน
บางครั้งอ่ะ ผมยัง